บุฟเฟ่ต์จริงจัง ราคาโดนใจ วันนี้มากินที่คองนะคะ ต้องบอกว่าบุฟเฟ่ต์ที่เนี่ยเขาทำถึงมากๆเลยค่ะ แค่เนื้อสันคัดพิเศษก็คือน่ากินไม่ไหว แถมยังมีพวกกุ้งแม่น้ำแบบผ่าหลังนะ อันนี้กินง่ายมากๆเลยค่ะ เราชอบขอช้อนกับส้อมเขานะแล้วก็กรรไกรคือแบบจะช่วยให้กินได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย มีพวกเมนูหม่าล่าเสียบไม้ด้วยค่ะ อันนี้เรากินเป็นโปร เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ถ้ารวม แวต รวม service charge ด้วยเนี่ย ก็จะเป็น เก้าสี่หนึ่ง ต่อคนค่ะ แซลมอนดองกุ้งดองจะอยู่ในโปรนี้ด้วยนะคะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ เรามากินที่สาขาเอกมัยนะ เขาจะอยู่ติดถนนเลยมีที่จอดรถค่ะ อ่ะ อันนี้เราเข้าไปก็คือสั่งอาหารได้เลยนะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะมาก สายเนื้อคือห้ามพลาด อันนี้เราสั่งมาเป็นเนื้อสันคัดพิเศษค่ะ ชิ้นหนาใหญ่มากๆ คือแบบย่างแทบจะแบบเลยเตาไปเลยอะ คนรักเนื้อเห็นแล้วจะต้อง crazy แน่นอนค่ะ แต่ถ้ามากินในเดือนเกิดนะ เจ้าของวันเกิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงบัตรประชาชนไปโลด อ่ะ แต่ต้องมากินโปรหก